สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับผม กับยอดคนล่าเกล็ดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับพาเพื่อนๆมาหากินปลานะครับ หลังจากเมื่อเช้านะครับได้ขึ้นไปข้างบนเขานู่นนะครับ องค์ดำองค์ขาวนะฮะ แล้วขึ้นไปเที่ยวเสร็จก็ลงมาก็มาเลาะกินปลาข้างล่างนะครับ ก็มาเจอหมายธรรมชาตินะฮะเป็นภูเล็กๆ หัวเขาแดงนะครับ ก็เห็นปลาเล็กๆลอยอยู่นะ ก็รอลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับผมว่ามีตัวหรือไม่ครับรอสักครู่นะครับ นี่นะครับ หัวเขาแดง โอเคเจอปลานิลนะครับเพื่อนๆตัว เลยดีกว่านะครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วนะครับโดนแล้ว โอเคนะครับแต้มแรกมันมานะฮะไม้ใหม่ไม้ใหม่ หัวเขาแดงนะครับ ใช้ได้เลย นี่นะครับ เข้าจุดสวยนะฮะ โอเคนะครับ มีลั่นอีกแล้วนะฮะหัวเขาแดง แต้มแรกปลานิล ใส่ก็ประมาณ 5-6 ขีด ก็ได้อยู่7 ขีดนี่แหละ หวานเจี๊ยบแต้มแรกนะ ก็วันนี้ก็ เพลียนิดนึงนะครับเพื่อนๆหลังจากขึ้นเขานี้มานะวันนี้เมื่อตอนเช้าขึ้นไปเที่ยวข้างบนนะครับ ก็เดินขึ้นเขาเหนื่อยทางชันนะครับ หลังจากขึ้นเขาเสร็จก็ลงมาข้างล่างก็มาหากินปลาเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราทิ้งปลาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาเอา ก็ใช้ได้นะครับ คิดว่าต้องมีตัวอีกแน่นอนนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เห็นเราขยับปุ๊บก็ รีบว่ายออกไปเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวไม่ใหญ่นะ นั่น น่าจะชัน เดี๋ยวก็โผล่อีกนะไม่ต้องตกใจ โน่นอยู่โน่นอีก ใส่ดีกว่านะครับเพื่อนๆ โดนไหม ไม่โดนนะครับ ไม่โดนนะครับเพื่อนๆต่ำไปน่าจะหรือไม่ก็สูงไปนะ มันอยู่ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะ เมื่อก่อนตัวเล็กนี่แม่นนะเดี๋ยวนี้ตัวเล็กไม่แม่นแล้วนะครับ แม่นตัวใหญ่หมดแล้ว เดี๋ยวย้ายมาตรงนี้ดูนะ หายเลยนะฮะยิงไม่โดนไปตัวเลย แสดงว่าสระในปลาไม่ค่อยเยอะนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปหมายเดิมดีกว่านะครับ เพราะว่าแถวนี้ก็หมายไม่ค่อยเยอะนะครับผมเพราะจะเป็นเขาแล้วก็เป็นทะเลซะมากกว่านะครับ แล้วก็เป็นชุมชนนะ แม่น้ำลำคลองธรรมชาติไม่ค่อยมีนะครับ นี่ก็เป็นคูเล็กๆธรรมดา โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาพาไปเก็บแล้วก็ ไปหมายเดิมกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคนะครับก็มาต่อกันเลยนะฮะ หมายเดิมนะครับ โอ้มีปลานิลลอยอยู่เต็มเลยตัวเล็กๆนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ น่าจะโดนนะครับเพื่อนๆโดน ลากสายไปแล้วนะฮะ โดนนะครับโดนนะครับ เริ่มสองมาแล้วนะครับ โอเค ก็ไซส์ ได้อยู่นะครับเพื่อนๆ นำไปทอดอร่อยเลยนะครับไซส์นี้ หวานเจี๊ยบนะครับถ้าทอด ลองซ้อนสองดูที่ได้ไหม ซ้อนสอง สองดูได้ไหม น่าจะโดนนะครับ น่าจะโดนน่าจะโดน โดนนะครับเพื่อนๆ เฮ้ย บอกว่าหลุดอีกนะ เอาอีกแล้ว โอ้ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดตกใจนึกว่าหลุด ได้อยู่นะ เฮ้ย หลุดหลุดหลุด นะครับ โดนนะโดนโดนโดน ตัวที่ห้าตัวที่ห้า เฮ้ย สองตัว ตัวที่ห้าได้สองตัวตัวที่ห้าตัวที่หกโอ้โหสองสองมาเลยนะครับเพื่อนๆ สวยงามสวยงาม เอ้าหลุดแล้ว นี่นะครับ น้ำเป็นคลื่นไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องรอให้คลื่นสงบก่อนนะครับ งั้นมองไม่เห็นนะครับ